รู้หรือไม่ว่าการเดินแบบญี่ปุ่น สามสิบ นาที มีประโยชน์กว่าการเดินวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คุณอาจเคยได้ยินคำแนะนำที่บอกว่าการเดินวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คือเคล็ดลับที่ทำให้คุณมีสุขภาพดีและมีอายุที่ยืนยาว แต่จริงๆแล้วมีการออกกำลังกายที่ได้ผลดีกว่านั้นครับ โดยใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีต่อวันเท่านั้น ยูจีน เตโอ โค้ชด้านการออกกำลังกายได้เปิดเผยเคล็ดลับสุขภาพดีที่สามารถทำได้ง่ายๆ โดยเฉพาะถ้าคุณมีเวลาจำกัด ซึ่งเคล็ดลับนี้มาจากงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยชินชูในปี สองพันเจ็ด ที่ระบุว่าคุณจะได้ประโยชน์มากกว่าถึง สิบ เท่าในการเดินเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น งานวิจัยนี้ทำร่วมกับอาสาสมัครอายุ หกสิบสาม ปีขึ้นไปจำนวน สองร้อยสี่สิบหก คน โดยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มครับ กลุ่มแรกคือใช้ชีวิตแบบไม่เดินเลย กลุ่มที่สองคือเข้าโปรแกรมการเดิน แปดพันเก้าร้อย ต่อวัน และไม่น้อยกว่า สี่ ครั้งต่อสัปดาห์ และกลุ่มสุดท้ายคือเข้าโปรแกรมการเดิน สามสิบ นาที สี่ ครั้งต่อสัปดาห์เช่นกัน แต่ใช้การเดินเร็ว สาม นาทีสลับกับช้า สาม นาที หรือเซตละ หก นาทีรวมทั้งหมด ห้า เซต ซึ่งถูกเรียกว่า interval walking นักวิจัยพบว่าความก้าวหน้าด้านสุขภาพของกลุ่มสุดท้ายมีมากกว่ากลุ่มแรกและกลุ่มที่สองอย่างชัดเจนครับ แม้ว่ากลุ่มที่สองจะใช้การเดินมากกว่า สามหมื่นเก้าพัน ต่อสัปดาห์ก็ตาม กลุ่มที่สามมีความดันโลหิตและระดับน้ำตาลในเลือดที่ดีขึ้น และมีดัชนีมวลกายลดลง นอกจากนั้นอาสาสมัครยังมีความแข็งแรงและมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น สมรรถภาพหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งเป็นความสามารถของร่างกายในการดูดซับออกซิเจนระหว่างการออกกำลังกายก็ดีขึ้นตามไปด้วยครับ ยูจีนกล่าวว่าเมื่อเทียบกับการเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้ว การเดินแบบนี้จะช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายได้มากกว่าถึง ยี่สิบเก้า เท่า เพิ่มความแข็งแรงมากกว่า สิบ เท่า และความดันโลหิตถึง สาม เท่า และสิ่งที่หลายคนไม่รู้เกี่ยวกับการเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ที่เป็นความเชื่อแบบดั้งเดิมก็คือ มันไม่มีงานวิจัยหรือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับเลยครับ แต่เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่มีมาอย่างยาวนานถึง เจ็ดสิบ ปีแล้ว ดอกเตอร์อีมินลี ศาสตราจารย์ด้านการแพทย์ประจำคณะแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้กล่าวว่า แนวคิดนี้เป็นกระแสฮือฮามาตั้งแต่การแข่งขันโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ที่จัดขึ้นที่กรุงโตเกียว เมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่น ในตอนนั้นเองมีบริษัทท้องถิ่นหนึ่งต้องการฉวยโอกาสจากการขายเครื่องนับก้าวเดินที่ชื่อว่า แมนโปเค ซึ่งแปลตรงตัวว่าเครื่องวัดก้าว หนึ่งหมื่นเก้าพัน จริงๆแล้วยูจีนกล่าวว่าการเคลื่อนไหวทุกอย่างคือยา แต่การเดิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันอาจกินเวลานานถึง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน ดังนั้นผู้ที่เหนื่อยล้าหลังจากเลิกงานอาจไม่มีแรงมากพอที่จะออกกำลังกายมากขนาดนั้นครับ แต่สำหรับการใช้เวลาเดินแค่ สามสิบ นาทีต่อวันด้วยวิธีที่ถูกต้อง จะช่วยทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อแน่นอน